ชิโนฮาทานุ
งงไงพี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชิงกิ
เอ้าไอ้ฝ่ายงงไงอ่ะ
เดี๋ยวครับเจอคนไหน
เอาแบบไม่ค่อยเดือดมากดีกว่าเนาะ
พี่ครับพี่
ไม่ค่อยเดือดมากเพื่อนถ้าลงไปแล้วตามเพื่อนแม่งเลย
ไอ้วันนี้
เพื่อมันอยากไปตายเอาปล่อยมันจีพี่
เอา ไปหมดแล้ว
ไม่ปล่อยเราต้อง
ไป
คบเพื่อนคบเพื่อน เพื่อนไปนู่นแล้ว
คบเพื่อน คบเพื่อนคบเพื่อนนี่แบบจังไงเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
เปิดถามครับเปิดไมค์ได้นะครับ
เก่งแค่ไหนก็ต้องทำ
ไปแยกปากหมอได้นะได้นะ
เออ ตลอดชีวิต
เฮียกูเกลียดคนปั๊มไม่นั่นหว่าปั๊มใต้ไม่นั่นหรอปั๊มอีโวอ่ะ
หน้ากูมีสองตัวเว้ย มาดูนี่กูจะรอดหรือเปล่า
ไม่อยากหรอก
ใช่พี่
แต่กูไม่กับแต่กูลงก่อนนะ
เขาเกิดมาเขาก็โดดออกแล้ว มันเป็นปั๊มนอก
กูลงก่อนกูลงก่อนไอสัตว์
แต่แสดง อุ้ยเฮียเกิดต่อหน้ากู พี่
อีกตัววิ่งหนีกูไปแล้วอ่ะ
ปล่อยมัน ปามง่าค่าอีก
ไม่พี่เปิดมากูเจอบอสเลย
อยากได้ห้องปั๊บเสียงว่ะพี่ยาม
บอสเล่นกูเลย
เหรอ เฮ้ย เจออีกตัวหนึ่งละเจออีกตัวละ
เออ
จริงๆนะจริงๆนะอยากได้ห้องปั๊บเสียงมากเลย
ไอ้กลัวมีบวกแม่งได้ใช่ไหมมาเลย
อ๋อ
แบบจะได้ตะโกนให้เต็มที่หน่อยไง
ไม่พูดอะไรก็บอกหน่อยแล้วกัน
ทุกวันนี้เล่นเกมแม่งไม่เคยมีความสุขอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่มันปิดไอ้ตรงนั้นของกูแล้วว่าไอ้จุดยุทธศาสตร์กูอ่ะ
จะโดนด่าว่าเสียงดังตลอด
เดี๋ยวกูปิดเสียง Discord มึงหน่อยสะท้อนแล้วโอเคปิดละ ปิดแล้วนะขออีกที
อ้าว
มันยิงกัน
ไปทำไมอ่ะพี่
มันปิดไอ้ตรงป้อมปราการอะพี่เห็นป่ะไอ้ป้อมไม้ไอ้
ไม่เปิดปิดเสียงสกายไว้มันสะท้อนกูฟังไม่รู้เรื่อง ตอนนี้เปิดปกติแล้วโอเค
ไอ้16 คู่แล้ว
มันวิ่งหนีกูไปแล้วอ่ะ ไม่กล้าตามว่ะ กลัวตาย
กูยิงทำให้ไหม
คา98
ตอนนี้กูถือยูซี่กับมินิ
ตอนนี้มีฮิวตอนนี้มีฮิวแปด
M762 กับแมชชิ่งกันที่ซื้ออยู่นะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันในวงเดี๋ยวกูหามันวิ่งเข้าวงก่อน
เราจะรอดกันหรือเปล่าให้กูอยู่ในวงดีกว่า
กูไม่รู้อ่ะ แต่ว่าสกายดู mark กูนะตรงนี้มีคน กูกำลังวิ่งไปเอา mark เหลือง
จัดให้เดี๋ยวรอดักให้
M4 ว่ะ
ประเด็นคือกูไม่มียาเลย กระสุนมีประมาณ100 กว่านัด
ผมมีอุปกรณ์ฮิวอยู่นั่นไง
ก็มีฮิวเวฟหนึ่งอันอยู่
เฮ้ย
เหมือนกันมีเหมือนกัน
เฮ้ยมีส่งสัญญาณด้วยไอ้พวกนี่หว่าไอ้สัตว์ พวกซอมบี้มึงมาเป็นพวกกู
เดี๋ยวกูวิ่งไปหา
รู้ดีว่ามันเจ็บ ไปนานแล้ว
อากาศตรงนั้นมีคนปะกูวิ่งไปหามึงนะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เดี๋ยวนะโอเคโอเคโอเค
เออ ไม่เฮียเปิดมากูเจอบอสตบเลยเฮีย
ของกูเป็นคนจริงไอ้เหี้ยปึ๊บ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 ไอ้เหี้ยลงมากูลงก่อนเว้ย
วิ่งใส่แม่งต่อยแม่ง
กูค่อนข้างมั่นใจในการโดดของกูมาก จะโดดแล้วมีปืนไหมอีกเครื่อง
ส่วนใหญ่หมดเนี้ย เขาเล่นกันอ่ะพี่เขาเล่นเอาโคตร skin พี่ skin ปืนอ่ะเออ เปิดมา200มันเล่น200รอบมันได้ skin M24 ไง
รู้ดีว่ามันเจ็บมา
แต่
นาน
กูถึงแล้ว200 รอบอะ
ปั๊มไอ้สัส
ฮะปั๊มดิวิ่งลอดออกนอกวงตลอดอะ
ไอ้ควย โคตรเหี้ยเลยคือทำไม่ไปถึงไหนเลยกูตอนแรกว่าจะปั๊มแล้วกูก็ขี้เกียจ เอ้ยทำไมกูยังได้ยินเสียงปืน
กูทำให้ไหมกูคิด50 บาท เดี๋ยวทำให้คืนนี้เลย
นะไม่ทำเอง
ทำไง
ปั๊มเอา skin เนี่ย
ทำเองจะทำเองได้
ไปปั๊มเองเอ้า
แล้วแต่
เราจะไม่พึ่งใคร เรามีมือมีตีน
มีมือตีนสามารถดมเองได้
<laughs> ไม่ใช่หมา
สามารถ ขี้เกียจเองได้
มีจมูกมีปากสามารถเลียหีพี่ได้
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยบอสมึงเกิดข้างกูดิกูตบดิ้นเลย
วิ่งเฮลิคอปเตอร์มาโอ้คนละหมดก็ดี
พอละไอ้เหี้ย
เฮ้ย mark แดงๆเฮ้ยแต่ว่ามันมีไอ้นั่นน่ะที่ไอ้ที่เรียก airdrop ไอ้ที่เรียกไอ้นั่นน่ะไอ้ เห็นไหม mark แดงๆใน map อ่ะเรียกอะไรอ่ะเรียก airstrike อ่ะเออกูไปถูกเลยกู
อะไรที่เป็นค่ายเป็น ของเล่นได้ปะ
ทุกคน1 นาทีจะมืดแล้วสกายตรงนั้นมีบ้านปะ
มึงจะใช้บ้านทำเหี้ยอะไรพี่
สกายมันต้องมีบ้าน
มึงโดนบอกไม่เป็นไร เล่นจูแม่งเงินโล่งๆนี่แหละ
ไม่ได้มันเยอะกระสุนกูไม่ได้มีกระสุน35
รวมตัวเหอะ
นัดเนี่ย35/0เนี่ย
จับคู่พี่จับคู่โดนเลย ตรงนั้นมีบ้านพี่มีเป็นบ้านเหมือนบ้านเห็ดอะ
เออไอ้ mark เหลืองเป็นบ้านใช่ไหมกูกำลังจะไปแคมป์เพราะว่ากูวิ่งหามึงไม่ได้หรอกไกลเกิน
แน่ใจปะล่ะ
ไม่ทัน
ผมเองก็กำลังจะไปหาพี่พี่ง้อด้วย
ใช่พี่ ใช่เดี๋ยวกูก็จะวิ่งไปหามึงเอง
มันมีรถอยู่แต่กูไม่กล้าเอา เพราะว่ามีคนวิ่งมีคนลงตรงหน้ากูเมื่อกี้2-3 ตัวแต่กูยิงไม่ได้ตัวมันไม่มีปืนเว้ย
เอ้ากูเห็นหมูสองนัด ไปหรอ
ทั้งบ้านมีจุซี่กระบอกเดียวอ่ะบ้าน3 หลังไอสัตว์แล้วกูแบบลงได้ก่อนเฮ้ย
เอาแม็กเทส SMG ป่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ละกูตาย โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้า
กูตาย โอ้โห
ให้กลับไปช่วยไหม
ตอนแรกไม่มี
ช่วย ตายแล้ว มีคนไอ้เหี้ย กูมีกระสุน35นัดอ่ะกูแบบทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เราอะไป ไม่ใช่กู มา
Fall back to safe zone.
ถ้ายิงอะไรกัน
Stay alert.
เพียสลินอยู่ปะ แค่ต้องใช้ด้วยวะ อุ้ยคิวแรงชิบหายเลย โอ้โห ตัดไงวะ เอาก่อนเลยเนี่ย
สวยสกายสวยสวยสวย ขนมปังอร่อยมากสกาย
พี่วัตลิน
กินขนมปังอยู่อย่ายุ่ง
ไม่ได้ราคาขนมอ่ะ
เป็นไปได้คนได้เป็นเศรษฐีรอ
เอาเลย
มาเฮเอง มาไม่มีกลางก่อน
มันชุบไม่ได้หมดเนี้ยผมบอกอยู่เพโหลดดีกว่าตรงชุบได้ กระสุนกูมี35 นัดทับศูนย์เมื่อกี้ทำเพียไม่ได้ กูยิงกระสุนหมดแม็กเลยไม่โดนสักนัดไอ้สัส
เฮ้ยผมแก้แค้นให้พี่แล้ว
คนที่ฆ่ากูชื่อเฮนไตอะไรทุกอย่างยังไม่เห็นขึ้นตรงนี้เลยสักคน เดี๋ยว
ไม่มันตายไปแล้ว
พี่ยังถามมันว่ามันรอดหรือเปล่า
บอกมันพี่แบบนี้
<laughs>
มันยังรอดอยู่หรือเปล่าพี่ยังถาม
แม่งโดดมายิงกูเหี้ยโดนยูพีเหี้ยระยะนี้ไปตาย
เนี่ย
จะได้แม็กดำครับ
กูบอกเลยถ้ามันกูมีกระสุนสัก70
เขียว
นัดอะ2 แม็กอะกูว่ากูเอาอยู่มี35 นัดไงประเด็นน้อยไอ้เหี้ย ปากกาตายตายตายเอ้ยไม่ตายวะ
เป็นได้ไงวะ เฮ้ย
แตกไม่ไรสัตว์
พี่มันอยากปีนเขาระดับโลกนะพี่ รู้ด้วยปืนอะไร
เห็นแล้วดูหน้าจออยู่ M42 กับ KA
เป็นของสี่
โอเค
โอเค เอ้ยมีใครเอาของ PAR ไหมครับ
แต่ดีนะปรับใหม่แบบยิงตอนกลางคืนได้ก็ดี ดีเหมือนกันแต่ไม่ต้องแคมบ้านมาก
ของพีเออาร์มีแล้วของพีเออาร์มีแล้ว
Okay. Fall back to safe zone.
มีปืนแก๊สเร่งงูคงพกปืนแก๊สเร่งแทนสไนแล้ว จะได้แม็กเทปจัง
มันปรับใหม่ไม่เหมือนเดิม แต่มันดีเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วถ้ามันสามารถชุบได้นะจะมันแบบนี้
อืม
<laughs> ชุบหรือเรียกพี่
นั่นแหละเหมือนกัน
แต่ยังดีมันดาวแล้วมันดึงได้
เรียนกันกูกันนั่งอยู่ว่ากูกินขนมปังได้เมื่อไหร่ได้กินนาทีแค่
กูคิวไปกี่ตัว
เล่นยาวๆหน่อยจะถึงเวลาเนี่ยอีกประมาณ2 อาทิตย์กว่าตีแล้ว2 อาทิตย์แล้วกัน ก็เก็บได้เงินซีซั่น10กูก็ต้องนั่งเล่นประมาณนี้มาประมาณ 5-6 ชั่วโมง PUBG แล้วก็ที่เหลือจะเป็นคิติก้า
ไอ้เหี้ยนี่ระเบิดเต็มเลยสัตว์ ระเบิดเต็มไม้เต็มมือเลย
อย่างน้อยหญิงก็จะเอาคาวแล้ววะ
ไอ้ กูแย่งกูเลย
แต่คนอื่นกูไม่รู้แต่สกายน่าจะเอาเอท
ผมเอางั้น ผมเอาเอกก็
สกาย น่าจะเอาเอทเอาเอทแต่กูไปอ๋อไม่ใช่
ผม บางคนก็เอกกันนะพี่ฮัลโหล
โอเค
มีช็อคอยู่10อ่ะมีช็อคเอ้ยมีช็อคอยู่5มีสเต็งอยู่5น่าจะไหวอยู่ ใครวิ่งวะ อุ้ย
บอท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 
กระตุก
บอทบอทบอท บอทบอทเชื่อกูขึ้นเข้าไปเลยบอทบอท บอทบอท
แล้วกูตาย
เหมือนกูเมื่อกี้บอท มีสองตัวนะ มีบอทว่ะบอทบอท
โดน
เรียเท่ตายเลยบอท
ชอบสั่งวิ่งกันเนี่ย
สกายแบบโอ้ยมีคนนึงเข้าบ้านไปแล้วสกายเสื้อชมพูคน
ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่บอด
แน่นอน
Enemies ahead!
เอ้า
อันเนี้ยคนแน่นอนไม่เกี้ยบอทเห็นไหมชาวอินเดียคนแต่ไอตัวไม่เกี้ยบอท
โอ้ยเหี้ยของอย่างบอดเลยแต่
ไม่คนจริงๆเป็นคนจริงๆ
มาพี่แม็ก
ชุดน่ะชุดมันเป็นคนแต่ว่าตัวสกายยิงเมื่อกี้บอท
ก่อนเข้าวงก่อน
เนี่ยตัวเนี้ยบอทจะพักของเยอะกว่าของเป็นไงบ้างเยอะไหม
อื้อหือกระสุนดี มาแล้วคืนที่สองที่กู
กูอิ่มแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะตาย <laughs> อิ่มแล้วไอ้เหี้ยอิ่มแล้วกูวาวุ่นแล้วตอนเนี้ย หมาหมาหมา แต่การต้องหาแม็ก60นัดนะแม็ก60อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
สะใจจริงๆหมดเลยนะ เงียบ
ฮิวฮิวฮิว มือคนกดมือกดใช้ฮิวหมูไอ้สกายไปเอาฮิวดิ
ง่ายจัง สักพักเฮียน ดิกเกอร์วิ่งมาเป็นฝูงโอ้โห ผมตาย เฮ้ยเฮ้ยบอด แม่
สว่างแล้วสว่างแล้ว หมดนี่ก็คือต้องเข้าวงต่อแล้วสบายเนมรอดอยู่เนมได้สบายสบาย เดี๋ยวจะเพิ่งรีบจบได้ปะ เดี๋ยวขอไป ขนมปังมาอีกชิ้นเดี๋ยวมา
ง่วงแกกินเนาะพี่เดี๋ยวก็อ้วนเนาะ ห่วงกินที่ไหนเราอ่ะ
ไอ้สัตว์ โดนทีเดียวตาย กูรอดมาได้ไง <laughs> กูรอดมาได้ไง เออบอกคุณกูก็มีนี่หว่าแล้วกูไม่ใช้ อ๋อ เอาอีกแล้วโง่อีกแล้ว โอ้โห เล่นกระสุนไล่หล่อเลยนะ มึง มี M4 ตรงนั้น ตรงนู้นอะ
Fall back to safe zone.
เฮ้ยก็คิดไม่ทัน อยากได้เกาะไม่เคยมีเกาะมั้ย ไปเจอเกาะติ๊กนี่
I got supplies.
ได้เกาะ
Get to the circle and heal up.
ไม่วงมาไปดู เว้ย ไปไกลใครมีรถ แล้วเมื่อวาตาลีมันก็แดกขนมปังไปปล่อยมันไป ก็ยังมีเวลามานั่งปั๊มยาน้ำ
อุ้ยเข้าวงเข้าวง อุ้ยเข้าวงตายตายตายวงเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมาก
ไอ้เหี้ยระบอสข้างหน้าสองตัวหมายความว่าไงวะ
ตายตาย ตายเหี้ยตาย
แล้วทำไมอ่ะ
ตายตายต้องตายแล้ว
ไม่แล้วทำไมอ่ะไม่ไปอ่ะ
ต้องตายแล้ว ต้อง กูเหงาอยากเล่นแล้ว
ไม่ให้เร่งอ่ะทำไม
ยัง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 มีเกียร์สองมา
ใครวะ
นะเปิดพัดลมกูร้อน พัดลมมือถือ
ไม่ต้องกลัวพี่กูยังมีอีกห้าเกียร์พี่
เฮ้ยเบอร์สองเบอร์สองปั๊มยาก่อนเออปั๊มอยู่โอเค
เบอร์สามเหรอ
เฮ้ยเบอร์สามเออพูดผิด เบอร์สามมารอดแล้ว
ไม่น่าหรอกเบอร์สองไม่น่าเบอร์สามไม่น่าหรอก
เบอร์สามวิ่งอีก500 เมตรเบอร์สามอีก1 นาที
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รอดงูเนี่ยจะไม่รอดไหน
เฮ้ยเชี่ยกูลืมดูเลือดเออเกียร์สองเกียร์สาม
ทำอะไรอยู่อ่ะเมื่อกี้ มีซอมบี้เพื่อนเหรอ
เก็บของ ชอบพี่เปิด
ไม่วงหน้าไม่มีซอมบี้แล้วเนี่ยวงที่จะถึงเนี่ยไม่มีซอมบี้แล้วคนล้วนๆ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ถามสุขภาพกูยัง
ไป first aid หนึ่งอันยานั้นหนึ่งอันแล้วเขาวิ่งเข้าวงไปเลยยาวๆไม่ต้องหยุด
เฮ้ยทำไมมันหมายความว่าไงคำว่าบอสเนี่ย
ออกบ้านยา
จุดแดงๆป่ะบอสไง
ไม่ไหวไม่ไหว
ทันอยู่ทันอยู่เนมทันวิ่งเลยทัน30 วิได้อยู่
วิ่งไปเอาบอสเนี่ยนะ
ไม่วิ่ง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 เข้าวงดิหาบอสหาพ่อมั้งไง
<laughs> นึกว่าจะให้เข้าไปเอาบอสบ้า
เป็นตบยิงเลยวิ่งกับบอสเนี่ย กูปรับเป็นสเต็งก่อน
บ้านหน้าเบอร์สามมีคน
กูว่าเอ้ยสเต็งได้
น่าจะเต็มตี้เลยน่าจะสี่เลยมั้ง
พี่รู้ป่ะว่ายิงระเบิดไม่โคตรมีประโยชน์อ่ะ คือแม่งยิงระเบิดไม่โคตรมีประโยชน์อะพี่กูจะยิงตึ๊ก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 ตาย
เดี๋ยวกูไปกอด stream ดูเมื่อกี้มึงรอดพวกมึงรอดไปได้ไงพวกกูว่ามาขนมปังมาไม่ได้ดู
ใส่
อยากจะห่วงเกมนี้
พี่เมื่อกี้กู step back แล้วยิงไง
ก็อ้วนเนาะ
ฮะ
ถอยหลังแล้วยิง
ไม่เป็นไรกูอยู่ดึกกูหิว
ก็อ้วนเนาะ เดี๋ยวความบางความหวานหามหาเนี่ย
กูอยู่ดึกมา 2 วันแล้วเมื่อวานก็ดึกเมื่อวานเช้าเลยเฮียไม่ดึกอ่ะ
โอ้
มึงได้เกมมาดิ
เดี๋ยวเบาหวานความบางก็หามหาเนี่ย
ให้กินมามึงยาววะล่ะอุ้ยนั่นไง
ฮะ
ยาวยาว
พูดเองนะ
ไม่
เดี๋ยวไปหาก่อนเดี๋ยวไปหาก่อนไอ้กินออนอ๋อไอ้
อะไร
ไม่พี่
กินอ๋อกินนั่นกับไอ้เฟิร์สโอ้จบแล้ว
ถึง มันไม่มาผมอาจจะอยู่เช้าเป็นเพื่อนพี่ก็ได้
หน้าเพื่อนเลยทางขวามองไปที่เพื่อนแล้วมองขวาตายสุด โอเค
อืมยัด perk เลยยัด perk
เฮ้ยไปยิงอะไรอ่ะสกายโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย W เห็นละ
อ๋อ AW
ฟังไงว่าหาก่อน
นอนอยู่เออน็อก อีกตัวไม่เห็นตะกายกูไม่จากหน้าจอกูไม่เห็น ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ หินไกลสุดเลย ก้อนนั้นเลยเออก้อนนั้นแหละทางซ้ายเออนั่นแหละตะกายเห็นแล้วตะกายล็อกหัวแล้วสวยตะกายปั๊มยาก่อน
อุ้ยพลาด
มึงปั๊มยามึงปั๊มยากูขอร้อง กูว่ามึงแตกไอ้เหี้ย นี่ไงบอกแล้วให้ปั๊มยาเชื่อกูยัง
ไม่ฝั่งเราได้เปรียบแล้วฝั่งเราได้เปรียบแล้ว
ไม่ได้
เราถามชุดได้ไหม
เบอร์
คางเข้าบ้านไปคางเข้าบ้าน
สามไม่ได้เปิดไมค์
ไอ้กายคางเข้าหลังบ้าน
เฮลเฮลเฮล
คางเข้าหลังห้องไม้ไป
เข้าไปอยู่ รับมันไม่หรอ
ฟังกูนะตะกาย
แม่นไม่แม่น
ชุบทันอยู่
กูวิ่ง กูวิ่ง มึงดูดิ้งกูนะ รอน ยังได้ มันเหลือแค่ตัวเดียวละ
ตรงเนมอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้
ยิงได้อยู่แต่ว่ามันเนมไม่มีที่บังเลย
ได้ห้ามกลับ จัดให้
เฮ้ยมันอยู่นอกวง
วงแน่
มันอยู่นอกวงมันวิ่งเข้ามาแล้ว
ได้วง
ไปอยู่ของผมเนี่ย
เล่นแม่งเลย ยืนรอแล้วไป
มันวิ่งเข้ามาแล้วไม่ใช่ตรงนั้นอยู่ข้างขวา ตรงเพื่อนอ่ะกูมองจอเพื่อนอยู่ เออแถวนั้นน่ะแถวที่เพื่อนปาระเบิดอ่ะแถวนั้นแถวนั้น
เอารอ รอให้
ขวา
วิ่ง
สวย เอ้า เนม last shot เพื่อนเฉยเลย เพื่อนยิงโดนตั้งเยอะแต่ไม่ตาย
เอ๊ะ
ไอสัตว์กูศูนย์ทุกอย่างเลยเฮียตายตั้งแต่แรกไอ้เฮีย
ได้
M762 แม่งคุมยาก